สูตร 70 ปีนะคะ ของคุณยายชุ่มฉ่ำ ตอนนี้ส่งออกถึง 9 ประเทศ เก็บฟรีซได้นานถึง 6 เดือนเลยค่ะ
มากเลยเนาะ หอมกะทิมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับช่องขนมเทียนแก้วแม่จำรัส
ก็พบกับ ขนมเทียนแก้วแม่จำ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะน้องนาเดีย
มากินขนมทุกเมนูของทางร้านขนมเทียนแก้วแม่จำรัสค่ะ
ค่ะ โอเค เมนูหลักๆของเรานะคะ ก็จะมีขนมเทียนแก้วนะคะไส้เค็มไส้หวาน
แก้วนะคะ
ขนมเข่งโบราณข้าวต้มผัดนะคะ โบราณแล้วก็ข้าวเหนียวมูนค่ะ เริ่มจากขนมเทียนแก้วไส้เค็มก่อนดีไหมคะ โอเค ขนมเทียนแก้วไส้เค็มของร้านแม่จำรัสนะคะ จะเป็นไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์จะมีแค่ตัว พริกไทยหอมเจียว แล้วก็ตัวถั่วเขียวผ่าซีกนะคะ เพื่อเอาใจคนที่เป็นมังสวิรัติก็จะทานได้ นี่ค่ะลักษณะ มีความแบบนุ่มหนึบชิลวี่สุดๆนี่ค่ะ
นี่นะคะจะดูแบบแป้งใสอะ
นุ่มเนาะ คือแบบพอสัมผัสลิ้นปุ๊บอะมันจะละลายในปากเลยแป้ง ตัวไส้อะที่มาความอร่อยคือเคี่ยวไส้ 7-8 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อให้ได้แบบกลิ่นรสที่แบบอร่อยที่สุดหวานจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมงาขาวถั่วลิสงนะคะคั่ว ขนมของทางร้านเนี่ยจะใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะ จากอัมพวา วัตถุดิบทุกอย่างก็คือจะคัดเกรดแบบพรีเมียมเท่านั้นนะคะ จากทั่วประเทศ นุ่มสุด
ฟังรสชาติก่อนนะคะ
ค่ะ
หอมมะพร้าวมากเลยเนาะ
จะแบบกลิ่นแบบคาราเมลอะ
ไส้หวานปกติจะหาทานยากมากค่ะเป็นเทียนแก้ว เพราะว่าเขาค่อนข้างจะทำยาก นอกจากตัวน้ำตาลที่มีของร้านเราจะเป็นสูตร 70 ปีนะคะ ของคุณยายตอนนี้สืบทอดมา3รุ่นค่ะ ข้าวต้มผัด
ค่ะเป็นโบราณ
โบราณนะคะ ไส้กล้วยถั่วดำค่ะ ทางร้านจะใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงู
แต่ว่าจะมีแบบพิเศษด้วยนะคะใครจะสั่งแบบไหนแบบ
มัด ใหญ่ในมือนี้เลย อ่ะไม่ใส่ถั่วไม่ใส่กล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าอย่างเช่นถั่ว เพลกล้วย
ได้หมด อันนี้สำหรับเด็กนะคะ ก็คือใส่ถั่วดำไม่ได้ เพราะว่าฟันเด็กยังไม่แข็งแรงค่ะ โอเค เราแบบอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ เราจะแบบมาต่อเพื่อความแน่นข้าวแน่นสวยงาม
ค่ะข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับที่จะไม่ใส่ถั่วดำนะ
อันนี้เราใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูคัดพิเศษกล้วยก็สุกคาต้นนะ
ค่ะก็จะเป็นแบบที่ บอกไปเมื่อกี้นะคะว่าจะไม่ใส่อะไรจะไม่ใส่กล้วยจะไม่ใส่ถั่วจะไม่ใส่อะไรเลยมีแต่
ก็ได้ โอเค
ข้าวเหนียวนะคะก็ได้นะคะ
ทานกันค่ะ
หอมกะทิมาก
ความอร่อยของกล้วยเนี่ยอร่อย
ใช่ค่ะเพราะว่ากล้วยเราคัดพิเศษจริงๆต้องเต็มลูก
สดกินไม่หมดต้องขออภัยค่ะ เพราะว่า ตัวเราเองจะเป็นแบบ ฟันจะขึ้นจะแบบจะขึ้นบางทีก็แบบจะออก แล้วก็บางทีก็จะอินแบบ
กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายฟัน เมนูต่อไปคือ
คือ แข่ง
ขนมเข่งโบราณอ๋อเรามี4รสชาตินะคะ
สี่รสชาติจะ
มีอะไรบ้างคะ
มีตัวของ original นะคะ ก็จะมีของ
อัญชันเผือกแล้วก็ฟักทอง
ชันเชเบือก แล้วก็จะมีฟักทองแล้วก็ใบเตยค่ะ
แล้วนี่ใบเตยทุกอย่างจะแบบโรยหน้ามะพร้าวอ่อนคัดเกรด A นะคะต้องเนื้อเกรด A เท่านั้นโชว์ท่านผู้ชมซิใบเตยแบบนุ่มนุ่มนุ่ม
ที่แบบไม่อยากกินแข็งก็กินนุ่มๆได้นะคะ
ใช่ค่ะทางของร้านจะพิเศษตรงที่มีความนุ่มหนึบมากนะคะแช่เย็นก็ไม่แข็งโป๊กนะคะ
จะไม่มีวันแข็งนะคะ แต่ว่าจะมีวันหมดอายุ
ขนมทุกอย่างของทางร้านเป็นเกรดส่งออกนะคะตอนนี้ส่งออกถึง9ประเทศ ก็คือสามารถที่จะเก็บฟรีซได้นานถึง6เดือนเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
อร่อยไหม แบบโอ้โหหนึบสุด หาทานยากมาก แต่ของที่ร้านจะแบบทำทั้งปีเลยไม่ใช่แบบเฉพาะเทศกาลตรุษจีนสารทจีน
ทุกวันนะคะ ไม่มีวันปิดนะคะ
ยืดสุด ข้าวเหนียวมูน 3 สี
มูนสามสี
มีส่วนผสมของอะไรบ้างคะนาเดีย
อันนี้จะเป็นสีม่วงจะเป็นอัญชันนะคะ
ใช่
ส่วนสีขาวจะเป็น original
จะเป็น original
สีนี้จะเป็นสีใบเตยนะคะ
ซึ่งก็จะใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูเหมือนกันนะคะคือเป็นคัดเกรด A เกรดพิเศษเลยที่ ตอนให้
น้ำกะทิแบบนี้
คนสูตร อันนี้จะเป็นออเดอร์แบบ
สูตรของชา
pre order เนาะ
ออเดอร์
สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่งั้นเราจะทำไม่ทันนะคะ
ใช่ ลองใบเตยก่อนเนาะ ไหมคะเนาะ พี่กินบ้าง อร่อยเนาะหอมไหมเพราะว่าอันนี้เป็นใบเตยคั้นสดมันมีใบเตยแบบหอมมากกับไม่หอม
หอมอร่อย
ใบเตยก็มีแบบประดับกับใช้ทำขนมอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือจะต้องคัดพิเศษใบเตยต้องแบบกอใหญ่ให้กลิ่นที่หอม ขอราดอีกชุ่มฉ่ำ เน้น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 
ผู้ที่แบบจะได้กินอยู่นะคะ ก็น้ำลายไหลไปทางตัวเอง
<laughs> น้ำลายไหลเลยค่ะ ใครแบบว่าสายขนมไทยแบบไทยโบราณรสชาติโบราณถึงเครื่องห้ามพลาดเลยจริงๆค่ะร้านขนมเทียนแก้วแม่จำรัส
โอ้ ไปหรือเปล่า
อ้าวเหรออันนี้ใหญ่ไปแล้วคะ อันชันข้าวเหนียวมูนอัน
พี่คะใส่มะม่วงให้หนูหน่อยหนูอยากกินแบบกับมะม่วงนะคะ
ได้ค่ะ เราจะไม่ให้น้องกินมะม่วงเพราะเราจะเก็บไว้กินเอง
ความที่หนูเป็นคนที่ชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบกินขนมไทยๆมากเลยค่ะ
ดีมากเลยค่ะเพราะว่าที่
ก็เลยอร่อย
อยากให้เด็กๆแบบสมัยใหม่อนุรักษ์ขนมไทย โบราณที่แบบ ปัจจุบันก็ ใกล้จะสูญหายไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
รสชาติที่แบบดั้งเดิมจริงๆเงี้ยค่ะฝากขนมไทยโบราณ
ให้หยุด
ไว้ให้ลองพิจารณาด้วย
ให้ห้ามหยุดยั้งนะคะ
อือฮึ อ่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้ลองแบบชิมขนมทุกอย่างของทางร้านแม่จำรัสแล้วใครสนใจนะคะที่อยากแบบชิมความอร่อยแบบรสชาติดั้งเดิมโบราณแท้ๆแบบนี้นะคะของแบรนด์แม่จำรัสสามารถนะคะติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจ
อย่าง
Facebook นะคะขนมเทียนแก้วแม่จำรัส
เจมูนะคะ แก้วแม่จำรัสฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของขนมเทียนแก้วแม่จำรัสนะคะกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย